ไปไปไปออกประตูออกประตูออกประตูไปร้านหน้าบ้านก่อนเลย
มันไปห้องนอน ห้องนอน
ไปร้านหน้าบ้านไปร้านหน้าบ้าน
กูจะไปห้องนอนไง
เจอหมาเจอหมา
ร้านหน้าบ้านกะ ร้านหน้าบ้านมันใกล้กับห้องรับ
เนี่ย มันได้ชีสแล้วอือ
มาดันตีเปิ่นให้แหละ รับแขกให้แหละ
เนี่ยดันห้องรับแขกหน่อยกัน
วันนั้นเนี่ยจะอยู่นี่รอไงแต่ไม่ได้ไป วิ่งเร็วๆอ่ะ
มันได้หมาเอี้ย ดันแล้ว
ถึงยัง
ดันอยู่เนี่ยดันชีสอยู่เนี่ย เอ้ยแมวมาแมวหายตัวมา
เฮียแตกอะ หนีเหรอ เดี๋ยวไปมาดันปะ
มันอยู่บนเปียโนมันอยู่บนเปียโน
กะเดี๋ยวไปมาดันนะปะ
ยังไง โอเค เออคนโดนระเบิดคนโดนระเบิดจะตายแล้ว หนีหนีก่อนหนีก่อนไปละไปละไปละ
เอาไปเลยไปดันเลยเดี๋ยวจะรอ ไปดันชีดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินหากินก่อน
นี่เหรอ ไปดันชีด
เดี๋ยวเป็นร้านห้องรูมนี่เด้อมันเจอชีสนี่อันจะดันนี่เลย
ครบยัง เออ
เป็นดันห้องห้องใต้ถุนบ้านนี่ โอ๊ยโทรศัพท์แหงเกิน
ไหน
เพราะว่า อุ๊ยมันมามันมา มันมืนเป็นมืนแล้วเป็นมืนแล้ว
เออเออเดี๋ยวลงไป
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ก็ตกไปไหนอ่ะ
หนีแมว
มันอยู่ไหน
อยู่ตามตามตัวนะกะ
มาดันชีดต่ออะ เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเปิดกินน้ำยาอยู่เนี่ย
หรือบานี่ อ๋อต้องมาลง
ดันเสร็จแล้วกะ
อืม
เอาเอาถุงให้แน่เอาถุงเอากระเป๋าให้แน่กระเป๋ากระเป๋า
อยากติด อยู่ที่นี่ที่ระเบิด แมวอ่ะลงไหม เฮ้ยระเบิดไป
โอ้ยเจอระเบิด ตายหมดเลย ได้หนูตัวใหญ่แล้วคนแปลงร่างแล้วว้า พอมันกระโดดอะ เอ้ย
ขอรอมันเลยมันจะไปดัก
ดันเลยดันเลยเดี๋ยวมันตีมันฮะ อืมเจอ
จับ เอากูโดนจับ
ดันชีดให้โยมันดันชีดให้เดี๋ยวมันไปช่วย ไปได้แล้วประตูเปิดประตูเปิด เอาใจกันไปขวางมัน เงี้ยวมี
คน
มาช่วยอะ เดี๋ยวไปมันไปช่วยมันไปช่วย เงี้ยวมี
ไหนกินไหนนี่ โอ้ย
ไปหาของก่อน เอ้า
ไม่เห็นว่า
ติดอย่างวะ
เอาไขวางแล้ว เปิดนี่
ติดอย่างหู
ต้มยัง
ยังยัง
ไม่เห็นว่า
จะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้ว มาค้อนตู้มันค้อนตู้มัน
แล้ว ไม่เห็นมาของ
บนนี้บนนี้บนนี้ แตกแล้วแตกแล้วเข้าตู้เข้าตู้
แตกแล้วแตก
เข้าเข้าอย่างตัว อ่าโอเค
ก็ได้